ป๋ามาแทงผมเนี่ย
โอ้ยไม่มี มึงแทงมึงก็ใช้ใช้เหล็กแหลมเลย
อ๋อนี่แสดงว่าติดอยู่มากี่ปีเนี่ยถามจริง ติดมากี่ปี อยู่ในกลางบล็อกท้ายบล็อกหรือว่า อยู่หน้าทีวี
ไม่มี ไม่มีชีวิตผมไม่มีในในส่วนนี้
โดนคดีฆ่ามาที่ฆ่าอะไรฆ่าของ
ขาของ
เออโหดร้ายนะป่า
ใช่ไหม
ฆ่าของ
ผมมาอยู่นี่สองวันเพิ่งเห็นแกยิ้มนี่
โหดร้ายทารุณ แทงไม่บอกเลยนะทำไมไม่บอกท่านกูจะแทงท่านทำไมบอกไม่บอกทำไมกูแทง
เออ เออ เออก็จริงอ่ะ
แต่แล้วบอกมึงมึงรู้ตัวไหมกูแทงอยู่
เออแสดงว่าแบบยังไงอะอย่างเงี้ยป๋าเหมือนไม้แหย่ฟ้า
ถ้ากูบอกมึงมึงมึงรู้ตัวแล้วมึงไม่ให้กูแทงเลย
ประวัติโชคโชนนะบาดคดี คดีฆ่า
เดี๋ยวไอ้ไปกูอีกอ่ะ
อื
ฆ่าของ
ม
อ่าชีวิตตาแล้ว
ป๋าได้ร้ายกาจแล้วเนี่ย
ธรรมดาคนธรรมดา
แล้วผู้หญิงคิดว่าได้บริสุทธิ์ที่ไหนได้เขาเป็นเมน
ใช่
โอ้โหป๋าเขาเจ็บใจ
ผมผมก็นึกรู้กูได้ผ่าผ่าบริสุทธิ์แล้วโอ้โหที่แท้
เออ อืม
ออกมาโอ้โหมันเลือดเต็มเลือดแดงเต็มเลยโอ้โห
โอ้เลือดแดงเออ โอ้
ผ่าบริสุทธิ์โอ้โหดีใจจริงแน่เลยโอ้โห
โอ้ซิงแน่ กูนี่โชคดีใช่ไหม
ที่ไหนที่ไหนบอกว่า
สุดท้าย เป็นเมน
น้องเป็นเองนะโอ้โหก็ไม่บอกกูจะได้ไงวะ โอ้ยโคตรเสียดายชีวิตนี้เกิดมา
โอ้แล้วเป็นไงทีนี้
นะก็ไม่เป็นไร
อย่างน้อยก็ได้เอาเนาะ
อย่างไรก็ได้ ได้ดูนมมัน
โอ้ไปดูอะไรนมก็ดูหีนู่น เป็นไงป๋าเห็ดหูหนูไหม
นะ
เห็ดหูหนูไหมเปิดซิงครั้งแรก
มัน มันยังผมพอแพ้พอแพ้อยู่ ผมแพ้แพ้หมอยขึ้นเรื่อยๆแล้วอายุสิบห้าแล้ว
หรอ
อายุสิบห้า
ผมจะดู อ่ะจริงๆมันเอาแพงเอาแพงยังไง
อืมผมแพ้แพ้ พอแพ้แพ้มันมันขึ้นขึ้น
อ๋อเป็นหย่อมหย่อมใช่ไหม
ไม่จะยอมขึ้นขึ้นขึ้นยัง
ขึ้นแบบเป็นตอตอกำลังคันเลยใช่ไหม
กำลังคันเลยผม
เป็น
โอ้เขาบอกว่าวันนี้ฝนจะตกสี่สิบห้าฟ้าจะผ่าคนที่ไม่มีหมอย
หล่อฟ้า
อีนั่นผมแพมแพมพี่ผมแพมแพมผ่าไม่บอกผ่าหมดอีนั่นรีบไปกวนใหญ่เลย
อ๋อมีกะทิด้วย
เออมีกะทิด้วย
โอ้โหขาวๆแบบตบแปะแปะแปะอย่างเงี้ย
แค่แบบ มันได้เหมือนเรียน สู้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  สู้ไม่สู้สู้สู้มันมันไม่ยอมก้มหัวให้เราละทีเลยแล้วก็เลียต่อไปเลียจนมันก้ม
เหรอ เหรอ ต้องขนาดนั้นเลยเหรอปะ
อืมขนาดนั้นเลย เลียอย่างเดียว
ว่าลิ้นแบบยังไงอะแบบ
โอ้โห มันลิ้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 นยิ่งกว่า
ใช่ไหม
ลิ้นงูอีก
แบบ สามจี อะไรประมาณนี้ไหมโอ้นี่มัน
โอ้ย
ห้าจี แล้วทุกวันนี้มันต้องแบบนั้นใช่ไหม
โอ้แปดแปดจีเลย